โทรลในคุกใต้ดิน คิดว่าท่านควรทราบ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับโทรล์และข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หนึ่งในเรื่องราวที่เพื่อนๆคิดว่าไม่ควรจะรู้แต่ก็ควรรู้นั้นสำหรับโลกเวทมนต์นั้นก็คือการที่พวกคุณเข้าใจกับศาสตร์สิ่งมีชีวิตต่างๆเพื่อศึกษาพฤติกรรมของมันและเข้าใจการกระทำของพวกมันสำหรับสายตาของใครหลายๆคนนั้นพวกเขาเหล่านี้นะครับมักจะโดนมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกเวทมนต์ชั้นต่ำครับว่ากันว่าเป็นพวกด้อยปัญญาและมักถูกเหยียดหยามในสังคมพวกผู้วิเศษแต่เราไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นครับเราอยากให้ทุกๆคนได้สัมผัสถึงเรื่องราวของพวกเขาและใกล้ชิดกับพวกเขาให้มากขึ้นให้มากกว่าคำว่าสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำวันนี้สำหรับเราแล้วนะครับเราเอาเรื่องราวของโทมาฝากกันก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับอสูรร่างยักษ์พลังมหาศาลตอนนี้นะครับเราต้องรู้จักที่มาดั้งเดิมของมันก่อน พวกโทนั้นมีถิ่นที่อยู่มาจากสแกนดิเนเวียครับก่อนที่พวกเขานั้นจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ยุโรปถึงแม้นะครับว่าเราจะเห็นโทเพียงแค่ชนิดเดียวในแฮร์รี่พอตเตอร์แต่จริงๆแล้วนะครับพวกเขานั้นถูกจัดประเภทไว้ถึง4ประเภทด้วยกันประเภทแรกนั้นก็คือโทภูเขาครับเป็นโทที่มีชนิดที่ใหญ่ที่สุดหัวรุนแรงที่สุดและมีพลังที่มากที่สุดในบรรดาโทตามสายพันธุ์ต่างๆครับพวกเขามีความสูงมากถึง12ฟุตร่างกายใหญ่โตเท้าแบนราบและมีกลิ่นตัวที่ทรงพลังมหาศาลเพราะว่ากลิ่นตัวของเขานั้นมันทรงพลังมากระดับภัยพิบัติมังกรเลยทีเดียวและจมูกของเขาก็เต็มไปด้วยคราบเมือกด้วยครับไอโทตัวนี้แหละครับคือตัวเดียวกันกับที่เราได้เห็นในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคที่1ในคุกใต้ดินส่วนประเภทที่2นั้นคือโทป่าครับเขามีผิวสีเขียวซีดมีขนเป็นลอนๆโทพวกนี้นะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากในป่าและบางตัวนะครับอาจมีพื้นที่ดั้งเดิมมาจากป่าต้องห้ามด้วยซ้ำโทประเภทที่3นะครับเป็นโทแม่น้ำเป็นโทสายฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งด้วยสีตัวของเขาครับพวกเขามีขนสีม่วงมีเขาเล็กๆโทเหล่านี้นะครับจะหลบซ่อนอยู่ตามใต้สะพานต่างๆหรือไม่ก็ละแวกแม่น้ำครับส่วนประเภทสุดท้ายก็คือเป็นพวกลูกครึ่งโทครับแม้ว่ายังไม่มีข้อมูลเรื่องราวของเขาเหล่านี้นะครับแต่ว่ามันคือคำด่าที่แสนพิเศษเลยครับลองคิดเล่นๆดูสิครับเราเดินไปหาเพื่อนสนิทของเราสักคนหนึ่งและบอกว่าเฮ้ยเพื่อนรักเอ็งเนี่ยหน้าเหมือนลูกครึ่งโทเลยเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยลูกครึ่งโทพลังมหาศาลเหรอวะเปล่าครับโง่ พอเห็นแบบนี้แล้วนะครับแฮร์รี่เคยเดาว่ามาคัสฟินอาจจะเป็นลูกครึ่งโทรก็ได้เพราะว่าเขาโง่ครับบวกกับลักษณะของเขาด้วยส่วนเรื่องการกินของโทรนั้นส่วนใหญ่เลยนะครับพวกโทรจะกินเนื้อดิบๆครับไม่ค่อยกินจุกจิกอะไรมากสักเท่าไหร่และพวกเขาก็ชอบกินปลาครับโทรไม่น่าจะมีภาษาที่มากไปกว่าเสียงคำรามของเขาที่ดูเหมือนกับว่ามีแต่โทรพวกเดียวกันเท่านั้นที่จะสามารถตีความมันออกได้และไม่แน่นะครับว่าผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอย่างบัตตี้ขาวเองนั้นก็สามารถแปลได้อีกเช่นกันด้วยนะครับ และยังมีควีเรลอีกคนหนึ่งนะครับที่เขาสามารถสื่อสารกับโทรได้และหลอกใช้มันเข้าไปที่ฮอกวอตส์ในปี 1991 เพื่อให้เขานั้นสามารถขโมยศิลาอาถรรพ์ได้สำเร็จครับถึงแม้นะครับว่าโทรส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่จะด้อยปัญญาแต่โทรบางตัวนั้นนะครับสามารถฝึกฝนและเป็นยามคุ้มภัยได้ และยังมีเรื่องราวที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับโทรด้วยนะครับว่าพวกมันนั้นสามารถขี่แก๊ปฮอนได้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าขนาดตัวของพวกเขา โทรเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เป็นที่ยอมรับครับและถูกจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ร้ายโดยกรมระเบียบควบคุมสัตว์วิเศษของกระทรวงเวทมนต์อังกฤษอาจจะเป็นเพราะว่านิสัยของพวกเขาครับที่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผู้นำสูงสุดของสมาพันธ์พ่อมดแม่มดนานาชาติเขาก็มีความต้องการที่จะหยุดล่าโทรครับและต้องการให้สิทธิการมีอยู่ของพวกเขาแต่มันก็กลายเป็นการโต้แย้งที่ใหญ่ที่สุดครับโดยลิกเทนสไตน์เขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ครับเขามองว่าพวกโทรนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่อันตรายมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรภูเขาและยังขอให้มีการปราบปรามพวกมันอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับโดยอาเทมิอุสเพราะว่าพวกเขากลัวความรุนแรงของพวกมันและพลังของพวกมันครับ เราจะได้เห็นโทรครั้งแรกนะครับในปี 1991 ที่ฮอกวอตส์นะครับโดยตอนนั้นนะครับควีเรลเป็นคนที่พยายามปล่อยมันเข้ามาครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้ตัวของเขานั้นขึ้นไปขโมยศิลาอาถรรพ์ในงานเลี้ยงฮาโลวีนโทรตัวนั้นนะครับเดินไปตามทางเดินในคุกใต้ดินแล้วก็ดันไปเจอเฮอร์ไมโอนี่ในห้องน้ำหญิงพอดีเลยครับแต่โชคยังดีครับที่พวกแฮร์รี่เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันทำให้เฮอร์ไมโอนี่ปลอดภัยจากการโดนบดขยี้ด้วยส้นเท้าน่ารักน่ารักของโทรนอกจากนี้แล้วนะครับโทรยังถูกนำป้องกันปราสาทด้วยนะครับในช่วงที่ซีเรียสแบล็กบุกเข้ามาโจมตีสุภาพสตรีอ้วนเราจะได้เห็นโทรในตอนนั้นนะครับว่าโทรเหล่านั้นสะอาดและฉลาดมากกว่าโทรปกติโดยเฉพาะกลิ่นตัวเลยครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีชีวประวัติงานเขียนของกิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตที่เขาเขียนเอาไว้ว่าเขาเคยมีวีรกรรมสุดยิ่งใหญ่กับโทรเหล่านี้ครับซึ่งอันที่จริงแล้วเขาไม่เคยทำครับเขาไปขโมยความทรงจำของคนอื่นและแก้ไขเรื่องราวพวกนั้นให้เป็นของตนเอง อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลแถมนะครับในเรื่องราวของโลกเราแล้วโทรมาจากนิทานพื้นบ้านจากสแกนดิเนเวียและก็ตำนานนอร์สครับโทเนี่ยมีถิ่นกำเนิดที่แท้จริงมาจากสแกนดิเนเวียคล้ายๆกับเรื่องราวของ J.K. Rowling เลยแต่ในทุกวันนี้นะครับเราอาจพบได้ในอังกฤษไอร์แลนด์และบริเวณยุโรปเหนือทั่วไปโดยทั่วไปแล้วนะครับพวกโทเนี่ยจะสื่อสารกันด้วยแบบคำรามครับและดูเหมือนจะเป็นภาษาที่หยาบๆครับแต่บางตัวเนี่ยก็เข้าใจภาษามนุษย์นะครับลักษณะของโทเนี่ยจะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปครับตามความเชื่อของท้องถิ่นเช่นเป็นรูปร่างยักษ์อาศัยอยู่ในทะเล บางคนก็ว่าเป็นยักษ์ หรือบางคนก็ว่าเป็นคนแคระที่อาศัยอยู่ใต้ดินและโพรงไม้ ชาวสแกนดิเนเวียนะครับ เชื่อว่าโทรเนี่ยสูงได้ถึง 12 ฟุต น้ำหนัก 1 ตัน โทรมีผิวเป็นเกล็ด ผิวหยาบ หน้าตาอัปลักษณ์ เท้าแบน มีกลิ่นตัวที่รุนแรง บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าโทรมีเลือดเป็นกรดที่เข้มข้น โทรโดดเด่นเรื่องพละกำลัง แต่เขาโง่เขลาครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีนิสัยที่โหดร้าย กะขระ และไม่สามารถคาดเดาพฤติกรรมของพวกเขาได้ บางตำนานก็กล่าวว่าพวกโทรที่ใจดีก็มีนะครับ เรื่องราวของโทรเนี่ยก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ชาวชนบทมากมายเลยนะครับ เนื่องจากขนาดร่างกายมหาศาลและอำนาจวิเศษของมัน ตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่า พวกโทรจะอยู่ใต้ดิน โทรจะออกมานอกปราสาทในตอนกลางคืนเท่านั้น เนื่องจากว่ามันจะกลายเป็นหินหากถูกแสงอาทิตย์ แต่เมื่อชาวสแกนดิเนเวียอพยพไปสู่อังกฤษ พวกโทรก็ตามมาด้วยครับ และมักจะสร้างบ้านอยู่ใต้สะพาน ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญครับ ที่ทำให้มันกลายเป็นผู้ที่มีกลิ่นตัวเหม็น เหมือนกับน้ำท่อโสโครก ทางแถบเหนือของอังกฤษนะครับ จะมีก้อนหินขนาดใหญ่ครับ ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นพวกโทรที่โดนแสงอาทิตย์ครับ จนกลายเป็นหิน โทรจัดได้ว่าเป็นภัยต่อมนุษย์ครับ ตำนานหลายๆเรื่องเล่าว่าพวกมันชั่วร้าย และมันเกลียดมนุษย์มากๆ บางคนก็ถึงขั้นที่ว่าเล่าว่าพวกโทรเหล่านั้นนะครับ ชอบผู้หญิงครับ และจับเด็กไป หรือไม่ก็นะครับ บางก็ว่าโทรชอบกินเนื้อคน อะไรประมาณพวกนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ตำนานต่างๆ มากมายของโทรเนี่ยจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เรื่องราวเล่าของแต่ละประเภทนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปครับ บางตำนานก็เล่าว่าดี บางตำนานก็เล่าว่าบางตัวก็ดุร้าย แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ดูในหนัง The Lord of the Ring นะครับ พวกโทรเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำมาใช้แรงงานซะมากกว่า ถามว่าดุร้ายไหมก็ดุร้าย ถามว่าพละกำลังมากไหมก็มาก แต่พวกโทรเหล่านั้นครับ มันจะถูกหลอกนำมาใช้เสมอ เพราะว่าพวกเขาโง่ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาเสนอไปนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ย หากเราคิดดูดีๆ พวกโทรนั้นอาจจะดุร้ายและรุนแรง แต่พวกเขานั้นก็ด้อยปัญญาครับ <laughs> พวกเขาก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งแหละครับ ซึ่งเราก็อย่าไปมองพวกเขาว่าน่ากลัวมากเลยครับ ถึงยังไงซะ แม้ว่าพวกเขาจะอันตราย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถตีค่าพวกเขาได้ว่า พวกเขาไม่ควรมีชีวิตอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา ก็ล้วนแล้วแต่มีเหตุผลของมันครับ และใช่ คลิปนี้ก็เช่นกัน ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบมัน และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ